สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Youngstory ครับ กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับชุดหัวข้อ Rokudenashi Blue นะครับหรือจอมเกบลูนั่นเอง ใครต่อใครที่เคยอ่านก็คงจะมีความคิดเหมือนกันใช่ไหมล่ะครับว่า ชื่อตัวละครบางตัวเนี่ยทำไมดูอ่านยากๆจังเลยนะครับ ผิดกับชื่อตัวละครในการ์ตูนยุคปัจจุบันนะครับที่ชื่อจะดูซ้ำๆกันไปซะหมด อาจจะเป็นเพราะสไตล์การตั้งชื่อในยุคนั้น แต่ใครพอจะทราบไหมล่ะครับว่า ชื่อบางตัวละครของเรื่องจอมเกบูนั้นถูก reference หรืออ้างอิงมาจากชื่อคนจริง ๆ วันนี้เราจะมาส่องกันดูสักหน่อยนะครับว่าชื่อแต่ละคนนั้นมีที่มามาจากตัวบุคคลใดกันบ้าง ซึ่งที่มาของชื่อส่วนมากก็จะมาจากนักมวยสากล นักมวยปล้ำหรือจะเป็นนักคาราเต้เป็นต้นนะครับ ตระกูล Maeda นั้นซึ่งในส่วนของนามสกุล Maeda เนี่ยก็มีที่มามาจากคุณ Maeda อากิระ นักมวยปล้ำชาวญี่ปุ่นที่โลดแล่นอยู่ในช่วงยุค 80 พอดี และแถมยังเป็นผู้ที่ช่วยพัฒนารูปแบบมวยปล้ำของญี่ปุ่นในยุคนั้นอีกด้วย ซึ่งตระกูลของ Maeda นั้นมีเอ่ยถึงกันอยู่ 4 คนนะครับ นั่นก็คือ Maeda Tyson Maeda ฟูจิโอะ Maeda โยโค และ Maeda มงซนนะครับ มาเริ่มกันที่คนแรกครับ Maeda ไทเซนในส่วนชื่อของ Tyson นั้นก็ถูกอ้างอิงมาจาก Mike tyson นะครับผมคือ Tyson Tyson ประมาณนี้นะครับผม เจ้าของตำนานนักมวยที่ครองแชมป์รุ่นเฮฟวีเวทที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ ด้วยวัยเพียง 20 ปี 4 เดือน 22 วันครับ คนต่อไปครับพี่ใหญ่ของตระกูลอย่าง Maeda ฟูจิโอะในส่วนชื่อของเขาฟูจิโอะก็ถูกอ้างอิงมาจากโอซากิฟูจิโอะนักมวยสากลชาวญี่ปุ่นที่ชกอยู่ในรุ่นเวลเตอร์เวทนะครับ และมาถึงคนน้องเล็กสุดของตระกูล Maeda อย่าง Maeda ยูโคที่ชื่อของโยโคนั้นถูกอ้างอิงมาจากกูชิเกงโยโค นักมวยอาชีพชาวญี่ปุ่นที่มีสถิติการชกทั้งหมด 24 ครั้ง ชนะ 23 แพ้ 1 และยังเป็นนักมวยชาวญี่ปุ่นที่สามารถป้องกันแชมป์ไว้ได้มากที่สุดถึง 13 ครั้งนะครับ และคนสุดท้ายของตระกูล Maeda ครับ อย่าง Maeda มงซนพ่อของทั้ง 3 คนก่อนหน้านั้น โดยในชื่อของมงซนนั้นถูกอ้างอิงมาจากการโรสมอนซอนนะครับผม นักมวยอาชีพชาวอาร์เจนตินาฉายาเอสโกเปจา หรือปืนลูกซอง ถ้าชื่อตรงศัพท์อาร์เจนตินาผิดขออภัยด้วยนะครับผม โดยสถิติเขานั้นชกอยู่ที่ 100 ครั้ง ชนะ 87 และในการชนะของเขานั้นมาจากการน็อกถึง 59 ครั้งนะครับ มาถึงคู่หูอย่างคัตสึยิยามาชิตะกับโยเนยิซาวามุระ โดยในส่วนของยามาชิตะนั้นถูกอ้างอิงมาจากชื่อของคุณยาสุฮิโร่ยามาชิตะ นักกีฬายูโดดีกรี 5 เหรียญทองในการแข่งกีฬานานาชาติ และซาวามุระถูกอ้างอิงมาจากชื่อของทาดาชิซาวามุระ อดีตนักกีฬาคิกบ็อกซิ่งนะครับผม คนต่อไปครับฮาตานากะ ชายที่สามารถเอาชนะ Maeda ได้ในกติกามวยสากลนะครับผม ชื่อของฮานาตากะนั้นมีที่มามาจากคิโยชิฮาตานากะ อดีตแชมป์โลกรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทของสถาบัน WBC WBA และ IBF นะครับ คนต่อไปครับกับวายิมะมัสุทัสึประธานชมรมเชียร์แห่งโรงเรียนเทเคนที่ทั้งชื่อและนามสกุลล้วนมีที่มามาจากชื่อของยอดนักสู้ นักกีฬาทั้งสิ้น วายิมะนั้น reference มาจากโคอิจิวายิมะ อดีตนักมวยชาวญี่ปุ่น และมัสุมัสึที่ได้ที่มามาจากโอยามะมัสุทสึปรมาจารย์คาราเต้ผู้มีชื่อเสียงโด่งดังจากการใช้คาราเต้รูปแบบไซนิจินะครับผม มาถึงฮามาดะฮิโรกิครับจากชมรมมวย เห็นหน้าแก่ๆแบบนี้ทรงเหมือนตัวประกอบอย่างนี้ เห็นอย่างนี้พี่แกก็มีบทบาทเยอะเหมือนกันนะครับในซีรีส์สำหรับชื่อฮามาดะนั้นอ้างอิงมาจากชื่อของซึโยชิฮามาดะนักมวยอาชีพชาวญี่ปุ่น และในส่วนของฮิโรกิก็ได้อ้างอิงมาจากฮิโรกิอิโอกะนักมวยอาชีพชาวญี่ปุ่นที่เคยผ่านสนามมาถึง 3 รุ่น นั่นก็คือรุ่นไลท์ฟลายเวทซูเปอร์ฟลายเวทและสตรอเวทนะครับผม มาว่าถึงมุโตะอากิโยชิสมาชิกชมรมเชียร์กันสักหน่อยนะครับ ที่ทั้งชื่อและนามสกุลของเขาก็ล้วนอ้างอิงมาจากชื่อของนักกีฬาและนักสู้ที่มีอยู่จริงทั้งสิ้น มุโต้นั้นมาจากเคจิมุโต้นักมวยปล้ำหรืออีกชื่อหนึ่งที่แฟนๆมวยปล้ำสายลึกน่าจะคุ้นเคยนะครับกับ The Great Muta แห่งสมาคม New Japan Pro Wrestling นะครับผม และอากิโยชิก็มาจากอากิโยชิมัตสึอิปรมาจารย์คาราเต้อีกคนหนึ่งของญี่ปุ่นครับ และคนสุดท้ายในคลิปนี้ครับอย่างโอฮาชิฮิเดคาสุ ส่วนตัวแอบชอบตัวละครนี้นะครับผม โดยชื่อของโอฮาชินั้นถูกอ้างอิงมาจากฮิเดคาสุอาคาอินักมวยอาชีพรุ่นไลฟ์เวทและโอฮาชินั้นก็ได้ที่มามาจากฮิเดโอกิโอฮาชินักมวยสากลชาวญี่ปุ่นในรุ่นสตรอเวทที่มีสถิติการชกอยู่ที่ 24 ครั้งชนะ 19 แพ้ 5 นะครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับที่มาของชื่อแต่ละตัวละครในจอมเกบู จริงๆยังมีอีกหลายตัวละครนะครับที่ไม่ได้ถูกยกมาพูดถึงในคลิปนี้ ซึ่งเอาไว้โอกาสหน้าเราค่อยมาว่าถึงกันใหม่กับตัวละครเพิ่มเติมนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บลิงก์ด้านล่างด้วยนะครับผมสามารถเข้าไปอ่านเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับโอเคครับยังไงวันนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ